เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ขอต้อนรับสู่ช่องเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเปิดเข้ามาในคลิปนี้เนื่องจากไตเติลที่ผมบอกไว้ว่า Konosuba เนี่ยมีการประกาศอนิเมะซีซั่นใหม่ ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นเลย เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าเอ้ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเขาถึงได้เปิดตัวอนิเมะซีซั่นใหม่ออกมา แล้วก็มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ ก็คือย้อนกลับไปเนี่ยว่าเมื่อ ไม่นานมานี้เนี่ยทาง Official ของ Konosuba เนี่ยเขาก็ได้มีการไลฟ์โดยที่เอานักพากย์เสียงของพวกเมกุมินดักเนสแล้วก็คาซึมะเนี่ยมาเล่นเกมโชว์กัน ซึ่งเขาก็มีกฎว่าเออเนี่ยถ้าเกิด สาม คนนี้เนี่ยทำ quest ผ่านเนี่ยก็จะมีการประกาศอนิเมะซีซั่นใหม่นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่านักพากย์ของเราเนี่ยก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะ เขาก็เลยประกาศออกมาว่า อืม เนี่ยจะมีอนิเมะซีซั่นสามออกมาแน่นอน และก็มีอนิเมะที่เป็นขอให้ระเบิดตูมตามในโลกแฟนตาซี ซึ่งจะเป็นภาค spin-off ของเมกุมิน pure ๆเลยเนี่ย ออกมาเป็นอนิเมะเหมือนกัน สรุปก็คือเราจะได้อนิเมะถึง สอง แบบเลยนั่นเอง โดยที่อนิเมะทั้งสองเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสตูดิโอไปจากซีซั่นก่อนหน้านี้นะ โดยจะผลิตโดยสตูดิโอ Drive แทน แล้วก็ในส่วนของกำหนดการแล้วก็ข้อมูลการฉายเนี่ยจะยังมีการประกาศออกมาในภายหลังนะ ก็ติดตามข่าวกันให้ดีๆแล้วกัน เรามาดูกันที่เนื้อเรื่องดีกว่า เจาะไปเลยแต่แต่ละอันเนี่ยว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ในส่วนของซีซั่นสามเนี่ยผมว่ามันจะไปต่อด้วยนิยายหลักเล่มที่หกนั่นเอง เพราะว่าในภาค The Movie เนี่ย The Red Crimson เนี่ยจบไว้ที่เล่มที่ห้า ดังนั้น ในซีซั่นสามเนี่ยเราก็ควรจะไปต่อที่เล่มที่หกและเปิดตัวตัวละครใหม่นั่นเองแบบที่ผมวิเคราะห์เอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้ว แล้วก็มาดูที่ไฮไลท์ของงานนี้เลยก็คือขอให้ระเบิดตูมตามในโลกแฟนตาซีที่เป็นภาค spin-off ของเมกุมิน เล่มนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจ เพราะว่าจะเล่าประวัติของเมกุมินตั้งแต่เรียนอยู่ในหมู่บ้านโคมะเนี่ยจนเรียนจบแล้วก็ออกเดินทางออกมา ระหว่างทางเนี่ยก็ไปเจออะไรยังไง ท้ายเนี่ยมาเจอกับคาซึมะแล้วก็เข้าตี้นี้มาได้ยังไงนะฮะบอกเลยว่าเป็นเนื้อเรื่องที่สนุกก็สนุกไปอีกแบบนะสำหรับคนที่อวยเมกุมินเนี่ยก็จะดีใจกับเนื้อเรื่องนี้มากๆเลย สำหรับข่าวสารที่จะมาแชร์เนี่ยก็มีประมาณนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวไว้มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมมาเดี๋ยวเราก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังในคลิปต่อๆไปนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้